นี่คือหน้าโปรแกรมเครื่องจักรนะครับ นี่คือการประกาศตัวแปรต่างๆของเครื่องจักรนะครับ นี่คือเครื่องจักรของเราใน FactoryIO นะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ เมื่อกล่องผ่านเซ็นเซอร์แล้วจะมีที่กั้นมากั้นกล่องข้างหลังไว้ เมื่อกล่องใบแรกผ่านเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายแล้วที่กั้นจะปล่อยให้กล่องใบที่2มาและทำงานอย่างนี้ต่อไป